สวัสดีครับ ผมอ้ายโทนี่ วันนี้จะพาไปรีวิวที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเรานี่เอง อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆนานามากมายนะครับ แล้วก็สะดวกสบายตรงที่อยู่ใกล้กับทางเลี่ยงเมืองสำหรับคนที่อยากจะทำเกี่ยวกับพวกโคกหนองนา หรือว่าเป็นบ้านสวนนะครับ จะทำเป็นรีสอร์ทก็ได้ ที่ตรงนี้อยู่ห่างจากพื้นที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันไป
Okay, let's go.
มาดูว่าแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ตรงไหน ตรงนี้แล้วก็อยู่ห่างจากทางเลี่ยงเนี่ยประมาณ ไม่ถึงกิโลนะครับ ออกมาทางนี้เนี่ยเป็นที่สวยๆเลยตอนนี้เป็นเป็นที่นานะ มีถนนสาธารณะนะครับ ติดถนนสองฝั่งเลย ฝั่งซ้ายกับฝั่งด้านหน้า สามารถออกทางนี้ก็ได้ แล้วก็ออกทางเลี่ยงเมืองหรือว่าออกจากทางนี้แล้วก็ออกเลี่ยงเมืองได้นะครับ มาดูว่า สถานที่ใกล้เคียงเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้าง อันดับแรกเลยที่ยอดฮิตของชาวขอนแก่นและคนที่มาเที่ยวขอนแก่นเนี่ยจะมานะครับจวดคาเฟ่ ห่างจากจวดคาเฟ่เนี่ย หนึ่งจุดแปด กิโล ห่างจากโลตัสสาขาโนนม่วง เก้าจุดห้า กิโล ห่างสนามบินประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโล อยู่ห่างเซ็นทรัลขอนแก่นประมาณ สิบห้า กิโล เข้ามาทะลุในเมืองบ้านดอนอะไรมาทางนี้ก็ สิบสอง กิโล ห่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นแค่ สิบเอ็ด กิโล ห่างโรงพยาบาลศรีนครินทร์ สิบสอง กิโล ภาพรวมเส้นนี้นะครับ เส้นลากจากทิศใต้ไปถึงทิศเหนือเนี่ยของแผนที่เนี่ยนะครับ ก็คือเส้นหมายเลขสอง เส้นมิตรภาพนะครับ เราก็ถ้าเราจะไปอุดรหรือว่าไปเวียงจันทร์หนองคายอะไรพวกนี้ก็ออกเลี้ยวขวาออกไปทางนี้เลยนะครับ ถ้าจะมาชุมแพก็จะไปทางนี้เลย ชุมแพเพชรบูรณ์น้ำหนาวเลยภูกระดึงเนี่ยไปทางนี้นะครับ ถ้าเราจะไปกรุงเทพโคราชสระบุรีก็ไปทางนี้นะครับ ไปเที่ยวเขาใหญ่ต่างๆไว้ทางนี้นะครับ ถ้าเราจะไปมหาสารคามกาฬสินธุ์ก็ไปทางนี้นะครับ ก็คือออกจากที่ดินมาก็ไปทางนี้เลยนะครับ ที่ดินอยู่วงแหวนรอบนอก เราก็สามารถไป ทุกจังหวัดนะครับ ได้สะดวกสบายนะครับ ถ้าจำเป็นต้องมาทำธุรกรรมต่างๆ ทางด้านราชการ ศูนย์ราชการก็จะอยู่ในนี้ ศาลากลางนะครับ ศาลากลางจังหวัดอยู่ตรงนี้ ห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณ สิบ กิโล สะดวกสบายอ่ะ ถามว่าพื้นที่ตรงนี้ควรจะทำอะไรดี ส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นเป็นบ้านสวนหนึ่งนะครับ สอง สามารถทำเป็นทำเป็นรีสอร์ทหรือโรงแรมตรงนี้ได้นะครับ สาม ทำเป็นโคกหนองนานะครับ ครับ ถ้าใครสนใจอยากจะติดต่อเข้าดูพื้นที่จริง ก็สามารถติดต่อได้ทางข้อมูลที่ให้ไว้ใต้คลิปนะครับ และใครอยากจะลงรีวิวที่ดินฟรีนะครับ ก็สามารถทักมาที่ข้อมูลใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับ รีวิวนะครับ อยากจะรีวิวที่ดินไปคุยกันในนั้นนะครับโอเคสำหรับ อี พี นี้ใครสนใจก็ทักมา ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย